สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าเครื่อง Wining นะครับ ก็คือเป็นเครื่องเชื่อมพลาสติกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการใช้เจ้าเครื่องตัวนี้กันนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการเชื่อมพลาสติกเบื้องต้นกันนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปเริ่มจากการเสียบสายกันเลยดีกว่าครับ อ่าครับ หลังจากที่เราเสียบสายแล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกับปุ่มด้านหน้ากันดีกว่า อ่ะปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดเครื่องเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ voltage regulator นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ อ่า คล้ายๆเป็น เอาง่ายๆเลยเป็นการปรับอุณหภูมินะครับ ให้มีความร้อนมากร้อนน้อยนะครับที่ปุ่มนี้เนาะ อ่า ครับ ต่อมาครับ มาดูที่หัว อ่า ตัวนี้เป็นหัว เป็นหัวไว้สำหรับเป่านะครับ เอาไว้เป่าตัวลวดพลาสติกนะครับ ที่เป็นตัวลวดเชื่อมเนาะ ให้เกิดการละลายนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะปล่อยความร้อนนะครับ ปล่อยความร้อนออกมา โอเคครับ ส่วนสายนะครับที่เข้ากับตัวปืนตัวนี้นะครับ อ่า บางคนสงสัยว่ามันคือสายอะไร อย่างตัวนี้นะครับ จะมีสายเข้าสองสายเนาะ ก็จะมีสายที่หนึ่งก็จะเป็นสายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเข้าในตัวปืนนะ แล้วส่วนสายที่สองครับ อันนี้จะเป็นตัวสร้าง pressure เป็นสาย pressure นี่เอง อ่า ที่จะมีเป่าลมร้อนออกมานะครับ ตัวนี้จะมีเข้าแค่สองสายนะครับ ส่วนที่ปลายตัวนี้ ปลายสายตัวนี้ก็จะมีตัวหรี่นะครับ อ่า หรี่ลมอย่างนี้ อ่า เป็นคล้ายวาล์วเฉยๆนะครับ อ่า วาล์วเปิด อยากได้ลมมากลมน้อยก็เปิดจากตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเปิดเครื่องทำความรู้จักเครื่องกันดีกว่าครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่า ว่ามันจะมีลักษณะการทำงานของเครื่องยังไงเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออนดูนะ ปึ๊บ ออนนี่ครับ ไฟแดงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีลมออกที่ปลายปืนตัวนี้นะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้เนาะ แต่ลมยังเป็นลมที่ อ่า เป็นลมเย็นนะครับ ยังไม่มีความร้อนเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะทำให้มันมีความร้อนเราจะทำไง อ่า เราจะเพิ่มอุณหภูมิจากการปรับ อ่า ตัวนี้นะครับ หมุน อ่า ทีนี้ครับ แล้วเราก็ดูความร้อนว่าอุณหภูมิออกมากน้อยเพียงพอกับที่เราต้องการในการเชื่อมนะครับ หรือเปล่า อ่า อันนี้หลักการทำงานของเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนวิธีการเชื่อมกันดีกว่า ว่าจะมีวิธีการเชื่อมยากหรือง่ายแค่ไหน ไปเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่ะ มาครับ ทีนี้ผมจะมาพามาเชื่อมแนวนี้กันนะครับ แนวตรง อันนี้ก็จะเป็นลวดเชื่อมพลาสติกนะครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้ ไปครับ อันนี้ปืนนะครับปืนลมที่ปล่อยลมอันนี้ผมปรับอุณหภูมิได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยนี่ครับผมก็จะวางแนวพลาสติกไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เป่า อ่า พอตัวเนื้อพลาสติกร้อนนะครับ มันก็จะค่อยๆอ่อนเนาะ นี่ครับ แล้วเราก็ค่อยๆกดในลักษณะนี้ในลักษณะนี้นะครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆไล่ไป นะครับ เป่าให้ตัวลวดเชื่อมพลาสติก เกิดการอ่อนตัวนะครับ แล้วเราก็ใช้แรงกดไป อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับก็ แล้วแต่เลยนะครับว่าใครจะเอาไป ประยุกต์หรือ DIY ในการเชื่อมพลาสติกไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะครับหรือว่าเป็นพวกกันชนรถยนต์ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นการซ่อม จุดที่เกิดการแตกนะครับหรือว่าเกิดการฉีกขาดกันนะครับก็สามารถใช้ตัวเชื่อมพลาสติกตัวนี้สามารถไปเชื่อมยึดติดกันได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวเชื่อมคร่าวๆนะครับ ที่ผมสาธิต การใช้ เครื่องเชื่อมนะครับ ตัว wiring ตัวนี้นะครับ วิธีการเชื่อม ว่ามีลักษณะการเชื่อมยึดติดกันยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆก็จะมา บอกวิธีแล้วก็แนะนำกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม